สวัสดีครับ ผมนายสมพรธานีรัตน์รหัสพระอริยะ หกสิบหกขีดศูนย์เจ็ดขีดหนึ่งสามหนึ่ง ผมได้เข้ากลุ่ม นิพพานชาตินี้จากการแนะนำของพระสัสองค์จรวยศรีและเข้าห้องฝึกย่อยเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้รับการฝึกปฏิบัติจากคุณครูปืนยุทธพงศ์เศรษฐีสมบัติโดยคุณครูปืนได้แนะนำในการปฏิบัติด้วยการให้รักษาศีลห้ากรรมบถสิบให้บริสุทธิ์ตลอดเวลา และให้จับภาพพระตามที่ตนเองชอบ ครูปืนได้ส่งภาพพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมและภาพหลวงพ่อฤๅษีลิงดำให้เลือก ผมก็เลือกเอาภาพสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมและได้เลือกคำภาวนาตามที่ตนเองถนัด ผมก็ได้เลือกเอาคำภาวนาว่า พุทโธนะมะพะทะนิพพานังสุขังเป็นคำภาวนาเป็นอารมณ์และได้น้อมถวายบุญกุศล แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ่อยๆและแผ่บุญให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆและได้ลาพุทธภูมิบ่อยมาก พร้อมทั้ง ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานว่า ขอพระเมตตาขอพระบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมเป็นประธานพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์และพระอรหันต์ขีณาสพบนชั้นพระนิพพานทุกพระองค์ อันมีหลวงพ่อฤๅษีลิงดำหลวงปู่ปานเป็นที่สุด ท่านปู่ท่านย่าแม่ศรีทั้งสามพระองค์ท่านแม่เจ้าดารารัศมีกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ขอพระเมตตาขอพระกรุณาช่วยสงเคราะห์ลูกด้วยเถิด ลูกขอเกิดเป็นชาติสุดท้ายตายไปเมื่อไหร่ขอไปยังวิมานของข้าพระพุทธเจ้าในแดนพระนิพพานด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้าและได้ละสังโยชน์สามข้อผมก็ปฏิบัติตามครูแนะนำทุกประการตั้งแต่เริ่มปฏิบัติมา การจับภาพพระแรกๆก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้างแต่รู้สึกว่าพระได้แนบแน่นกับลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนาอยู่ในฐานจิตคือที่ท้องตรงเหนือสะดือตลอดเวลาจนจิตนิ่งสงบแนบแน่นอยู่อย่างนั้นขณะที่จิตแนบแน่นอยู่เป็นปกติเวลานานนั้น ก็เกิดบททดสอบจิตขึ้นมาคือได้เกิดมีปัญหาของญาติใกล้ชิดที่ต้องให้ผมต้องแก้ไข เร่งด่วนขึ้นมาทำให้กระทบอารมณ์และจิตใจเป็นอย่างมากต้องใช้สติปัญญาเข้าแก้ไขปัญหานั้น บังเกิดความทุกข์ใจเป็นอย่างยิ่ง แต่ก็แก้ปัญหานั้นได้สำเร็จ แล้วมาพิจารณาความทุกข์ที่เกิดขึ้นเหตุใดที่ทุกข์ใจได้ถึงขนาดนั้น จึงได้รู้ได้เข้าใจว่าเหตุที่ทำให้ใจเราทุกข์ ได้ถึงขนาดนั้นก็เพราะใจเราไปยึดอารมณ์ความอยากเป็นอยากมีอยากได้ และความไม่อยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากได้ในรูปรสสัมผัสกลิ่นเสียงนี่เองจึงเป็นเหตุให้ขันธ์ห้าเราทุกข์เมื่อรู้อย่างนี้จิตก็เริ่มเข้าใจและวางเบาลงและได้แผ่บุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆและได้เกิดสภาวะจิตโล่งเบาสบายมีอารมณ์รักพระพุทธเจ้ารักพระนิพพานเป็นที่สุด เป็นอย่างนี้อยู่นานในที่สุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้ประกาศบรรลุเป็นพระโสดาบันโดยใช้เวลาฝึกสามวัน หลังจากนั้นผมก็รักษาอารมณ์พระโสดาบันนี้และสลับกับการพิจารณาความตายความไม่เที่ยงของกายเนื้อบ่อยๆ ตามโอวาทธรรมของหลวงพ่อท่านและช่วงนี้บททดสอบก็มาหลายรูปแบบมากๆแต่ก็สามารถรวบรวมกำลังจิตกำลังใจปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่อง และสามารถยกระดับจิตเข้าสู่พระสกิทาคามีมรรค ได้ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช้เวลาหนึ่งเดือน และได้ปฏิบัติต่อเนื่องและในช่วงนี้ก็ได้เกิดการกังวลในจิต และอยากให้ท่านอื่นเข้ามาฝึกด้วย จิตเลยกังวลว่าท่านเหล่านั้นจะปฏิบัติได้ไหมผมเลยคลายในการปฏิบัติไปหน่อย ทำให้ยกระดับจิตช้าต้องใช้เวลานานถึงสามเดือนในการยกระดับจิตเข้าสู่พระสกิทาคามีผลและยกได้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในครั้งที่จะยกระดับจิตเข้าพระอนาคามีมรรคคิดว่าจะไม่เอาใครแล้วตั้งจิตตั้งใจรักษากำลังจิตกำลังใจจับภาพพระให้แนบแน่นรู้ลมหายใจเข้าออกพร้อมคำภาวนาไปด้วย วางอารมณ์เบาๆสบายๆมีสติรู้ตลอดเวลาสลับกับการจับภาพพระและพิจารณากายเนื้อบ่อยๆ จนจิตเห็นการทำงานของระบบภายในกายและรู้ถึงความไม่เที่ยงของขันธ์ห้าธาตุสี่ทั้งมวลจิตก็เข้าใจมากขึ้นความสงสัยเรื่องขันธ์ห้าธาตุสี่ก็หายไปจึงได้ร้องอ๋ออย่างนี้นี่เองจิตก็ได้วางมากขึ้นและได้ประกาศบรรลุพระอนาคามีมรรคเมื่อวันที่สี่ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกใช้เวลาฝึกสิบเอ็ดวันและในการฝึกปฏิบัติยกระดับจิตของพระอริยะตั้งแต่พระโสดาบันถึงพระอนาคามีมรรครวมเวลาห้าเดือนเจ็ดวันครับ และช่วงที่ได้พระสกิทาคามีผล และพระอนาคามีมรรคและวันที่ได้สัมภาษณ์จากอาจารย์ดอกเตอร์โรจน์ได้มีองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำท่านได้มาปรากฏให้ผมได้น้อมกราบองค์หลวงพ่อท่านถึงสามครั้ง และในการฝึก ของกลุ่มพระนิพพานชาตินี้ผมขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ดอกเตอร์โรจน์เป็นอย่างยิ่งที่ได้ตั้งกลุ่มขึ้นมาและขอขอบพระคุณ คุณครูปืนยุทธพงศ์เศรษฐีสมบัติและครูพี่เลี้ยงและแอดมินทุกท่านที่คอยชี้แนะมาตลอดและที่ขาดไม่ได้ก็คือ องค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำท่านผมขอกราบนอบน้อมด้วยกายวาจาใจถึงพระคุณของท่านอย่างหาที่สุดมิได้ครับผม ขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ